อืม
โอ้พอดีตัวนี้
พอดีเป๊ะเลยตัวนี้ ป้าดเจ้าคือผู้งามแต่บัดนี้
ปูเพิ่นนำมาบอกอีกเพิ่นย่านผู้ใดมีครูแล้วอย่าไปบายเด้อว่าซั่น
เพิ่นบ่ให้บายติ
จ้า
โอ้ยข่อยก็บ่มีครู
เจนุชเห็นไปไหนเจ้าน่ะ
เจ๊ตูเห็นแล้วข่อยก็บ่มีครูว่าซั่นบาดนี้
เจตัวบ่ทันเห็นเด้อเนี่ยตาเหลือนๆนั่นน่ะเลี้ยวขึ้นไปบกขึ้นไป
เดี๋ยวเลี้ยวไป
ต้นไม้พุ่น
นี่ยุคซื้อตาเจ้านี่
ซื้อหัวนี่แม่
เจนุช
เห็น
สังเกตดูดี
ไปอยู่ซื้อหัวเจ้าน่ะแง้นขึ้น เห็นบ่บัดนี้
ละเห็นไปกลมอุรุดด้วยน่ะ
เห็นแล้ว เจ้าเห็นแล้วบ่
เห็นยังเห็นยัง
เจ้าเห็นยังเห็นเลขแล้วเห็นเลขแล้วเจ้าคือบ่ทันได้รูปเจ้าคือเห็นไว้
เห็นแล้วไหมฮะบ่ทันจับเห็นแล้วบ่
เจ้าเห็นเห็นแล้วไหมเจ้าเห็นตัวใดบัดนี้
เลขเจ็ดเด้อมาก่อน
เจ็ดมาแล้ว
มาแล้ว
เจ็ดมาแล้ว
บัดนี้พี่น้อง
ยังบ่ทันได้รูปอยู่เห็นแล้ว
ๆเจ็ดหยังล่ะ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
นั่นน่ะแตกตึมพี่น้อง
ว่าท่านได้รูปมาแล้วเจ็ดหนึ่งพี่น้อง
อืม
เนี่ย
เนี่ยเจ้าเบิ่งอยู่หันติเออเจ้าเบิ่งเราเห็นอยู่นี่เอา เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดตัวนั้นน่ะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่
เออ นั่น
โอ้เห็นอยู่หันบ่
บัวหนึ่งเจ็ดบักเมืองเกิ้งเลยพี่น้อง
ความเล่า
เออเจ้ามองสูงขึ้นไปอีกบ้านนี่มองสูงขึ้นไป
มองสูงขึ้น
มองสูงขึ้นไปอีก
สูงขึ้นไป
มองบนมองบน
อันนี้เห็น อันนี้เก้า
เก้า
เก้านั่นเห็นอีกแล้ว
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
หนึ่ง
จะเห็นสูงไรไหมล่ะมันถึงจะปีนต้นไม้น้ำคนเนี่ย
โอ้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแม่นความเล่าอีหลีพี่น้อง
อีหลีตัวหันน่ะ
แต่เจ้าเจ้าไปถอยมาเบิ่งอีกด้วยเจ้าสิเห็นเป็นจังไดนี่มาเบิ่งในโทรศัพท์นี่ นี่มันนี่สิบอก
เราเห็นแล้ว
บ่เราบ่ทันฮู้นี่แม่เป็นหยังเพิ่นคือให้ผู้หญิงบาย
เจ้าสังเกตเห็นไป มันคืออีหยัง
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออ
เข้าใจแล้วบ่
เอารูปขอได้เด้อ
เอาเบิกทราบเห็นไป
บ้านนี้เอาแล้วคักแล้วหมดแล้ว
เบิ่งคักคักๆเบิ่งคักคักๆอืม
ก็ดอกมาอีก
มันก็ได้
อุดลูดอุดลูด
เจ้ารูปให้มันถือกมอง
นี่โอ้
เออนั่นล่ะรูปให้มันถือกมอง
แต่ว่ากันเพิ่นว่าอยากให้ไปรวบเรื่องเทิงเพิ่นคือแต่สิสิบ่เทิงบ่เจ้
เอาตรงนี้บ่
เพิ่นว่าเบิ่งไปปลายพุ่นน่ะ
มันบ่เทิง
บ่ถึงปลายติรูปหันละ เอาก็รูปคือแท้
เฮ็ดแห้งเด้อ
ขนลุกมึงเนี่ย
นั่นขนชิงลุกแล้ว
เกตลุกสัมผัสได้แล้วเจนุช
โอ้ยขนลุก
เอาเจ้าคือรูปคอยรูปปานวัดหยัง
มันขนลุก
ถนอมแท้ทนุถนอมแต่เจนุช
ของมา
เออน่ะรูปคือคือเนาะเจ้า
อ้าวบ้านนี่นั่น
อืม
เด้อเจ้
ปานหนึ่ง
ขอเพิ่น
เป็นยังคือต้องให้แม่หมายลูกพี่น้องสังเกตดี
นั่นนั่นแม่นอีหลี
เจนุชแล้วก็คน
เอาข่อยเห็นหนึ่งเจ็ดสามดิ
ใช่ใช่ใช่
แม่นบ่เจ๊
ใช่
เจนุชขนลุกแล้วพี่น้อง
หนึ่งแล้วก็เจ็ดแล้วก็สามใช่
อืมแม่นแม่น
หนึ่งเจ็ดสาม
เห็น
แม่น
เจ็ดสาม
แม่นแม่น
สามตัวเลย โอ้ยจะมันสามคักนี่สามคักนี่สามนี่ก็สามเลยนี่เนี่ยหนึ่งเจ็ดสามไม่ลี
ตัวใดก็ค่ะเจ๊
หนึ่งเจ็ดสาม
เขาแห้งๆโอ้ยบ่ไปไสดอกอยู่สั่งมา
รูปมองเดียวมองรูปใจอยู่มองเดียว
รูปขึ้นกันน่ะ
เจ้าอยากลูกขึ้นไปฮอดหมองปลายสวดบ่หุ่น
ขึ้นบ่ได้
นั่นนั่นคือนั่นได้บ่เหยียบหัน
บ่ได้บ่ได้
ตาเห็นเลขแล้ว
ซ้ำนี่ล่ะได้เลขแล้ว
ได้เลขแล้ว
เจ็ดสามน่ะ
เป็นตัวไหน
เจ็ดสาม
รูปปุ๊บเห็นปั๊บเลยค่ะ
โอ้ย อันนี้ก็หนึ่งคือเก่าหนึ่งเจ็ดสามคือเก่าตัวน้อยๆก็ได้หนึ่งเจ็ดสามก็ตรงๆเลยเนี่ย
มันจังไดกันหนึ่งเจ็ดสามมันบ่
แมนได้สามเนี่ยหนึ่งเจ็ดสามเนี่ย
ต้นไม้ต้นนี้ต้นไหนจะแม่ใหม่มาลูกแม่นบ่
คนโสด
คนโสดคนโสด
ปูว่าอย่าว่าออกสามเจ็ดหนึ่งเด้อสั่น
ออกหยังก็ออกมาโหลด
แม่นี่เนี่ยเห็นบ่
จ้า
หนึ่งเจ็ดสามคักๆเลยเนี่ยสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
สามคักๆ
สามเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามเห็นบ่เนี่ย ตรงๆเลยเนี่ย เห็นชัดด้วย
หนึ่งเจ็ดสามสิ
แม่น
ต้นไม้ประหลาด
พ่อละคนลุก
อืม
อ่ะได้แล้วเนาะ
อืม
ได้แล้ว
ได้แล้วตัวเลข
ได้ก็ เจ้เว้าไม่กันน่ะ
หนึ่งเจ็ดสาม
เจ้าเห็นอยู่จักจุด
นี่เด้เนี่ยสองจุดแต่ว่าตัวนี้ตัวใหญ่ถ้าเลขสองตัวก็หนึ่งเจ็ดนี่ อันนี้ว่าในนี่สามตัวหนึ่งเจ็ดสาม
เออ
นี่หนึ่งเจ็ดสามด้วยนี่
คือเลขหกโตวแต่ว่าโตวเดียวกันหมดแม่นบ่เจ้
แม นตัวเดียวกันหมด
หนึ่งเจ็ดสามกลับภายในหันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่สามเจ็ดหนึ่งคือเก่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามกับสามเจ็ดหนึ่งคือเก่าแม่
เจ้าอย่าเว้าดูปะเฮาไปแต่งของมานอนที่
อืม
มาสันว่า
เดี๋ยวสิไปฟังความฝันเจนุชน้ำพูดไปอยู่หมอง
ไปเจนุชไปฝันไปฝัน
ไปบ้านนี่เห็นเลขแล้วนะครับอยู่
ได้เลขแล้ว
ต้นพูนทรัพย์
หนึ่งเจ็ดสาม
เจ้าแต่ตองวดโอ้มีตองวดน้ำอยู่แม่นบ่
ต้องวดฝันบ่ค่ะ
เออนี่มีตัวงวดมีตัวเดียวเนี่ย
อ๋อ
มีตัวเดียว
อันนั้นฝันว่าจังไดเว้าสู่ฟังได้บ่ค่ะเจชุดนี่
โอ้อันนี้เพิ่นมาหาแท้แล้วนี่ของแท้ได้มาหานี่
ของแท้นี่
เพิ่นจำมาเลย
เพิ่นว่าจังไดค่ะ
ผู้ชายมากมื้อนั้นเป็นผีเลยละว่ายังไงเป็นโตเลยมาหาน่ะเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนเขาก่อนเขาสาก
บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันเห็นชัดๆเลย
อืม
เห็นอยู่หน้าต่าง
เอาลงกันตัวเลข
เห็นอยู่หน้าต่าง
อืม
ประมาณเที่ยงคืนน่ะล่ะ
อืม
นอนเล่นโทรศัพท์อยู่เพิ่นพาม่านมันเปิดซ้ำนี่เนาะเปิดกว้างเนาะประมาณนี้ล่ะก็เลยนอนเล่นไปก็เลยว่าเอ้าผู้ใดคือมาไงยืนอยู่นี้แล้วยางอยู่มันแถวนี้เลยบางทีก็ได้เบิ่งผู้ชายยืนอยู่ตะเคียดอีหยังศูนย์ให้เฮาแหมศูนย์ยืนศูนย์อยู่หน้าเพิ่นนี่แบบ บ่อันนี้เลยหูเราว่าศูนย์เรา
อืม
ก็เลยว่าเอ้ยข่อยว่าเนาะอธิษฐานถ้าเจ้าสิให้โชคข่อยอีหลีอะเจ้าก็มาหาข่อยอีกเด้อซั่นก็มาอีหลี
อืม
มาในความฝันก่อนเด้บัดนี้ก็จะเจอของจริงเลยก็มาอีหลี
สูงบ่ไงบ่ไงบ่
ผู้ใหญ่สูงดำเลยนะ
มันปูแปดศอกไปเลยติ
แปนเห็นชัดๆเลยอันนี้โอ้ของแท้เลย อันบ่เคยเห็นก็เห็นยังว่าเห็นแล้วเชื่อแล้วว่ามีจิตวิญญาณนี่มีแน่นอน
คือเห็นเห็นสดสดๆร้อนๆบ่ได้ฝันบ่ได้หยัง
ฝันบ่ได้หยัง
บัดนี้เพิ่นให้ตัวใดบัดนี้
เฮาก็เลยตีเอาตัวของเฮาหกห้าศูนย์ตัวเก่าเฮา
หกห้าศูนย์ตัวเก่า
แม่น
เจ๊ขอเบิ่ง
อ่ะ
นี่ล่ะเลขเจ้าของ
โชว์เบิ่งตองวดเจนุชเด้อพี่น้อง
ตัวเดียวนี่
โคโลเนี่ย
โคโลตัวเดียว
หันหันให้มันรอบเด้อเจเด้อ
หกห้าศูนย์
บ้านเลขที่เท่าใดนะ
หนึ่งสี่เก้า
อ๋อไปมาหาอยู่บ้าน
จ้า
ก็ได้เขียนบ้านเลขที่ลงไปน้ำ
แมน
กันแล้วก็กลับหัวหกห้าศูนย์เป็นเก้าห้าศูนย์น้ำ
ใช่
จ้า
หันมาพี่น้ำเจ๊หันหมุนมาเออ
เพิ่นมาหาอยู่บ้านก่อนบุญเขาสาก
แมน
แต่ว่าเห็นอยู่กกไม้นะหนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสามไม่ใช่พวกใหม่
เติมไปให้มันเบิดพระเจ้าเขียน
ได้อยู่แผ่นเดียว
เห็นอยู่ต้นไม้เมื่อกี้เนี่ย
เขียนสาม
เดี๋ยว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 ก่อนไปบ่ายมีความรู้สึกจังเลย
<laughs>
คนเคียงลุก
เป็นลักษณะแปลกๆเนาะ
เป็นจังได
แต่ว่าเรา
เขียนเลขอยู่ต้นไม้น้ำแน่อืม
แล้วเราก็คนลูกอีหลี
เอาเลขอยู่ต้นไม้น้ำแน่
ไหมหรือเห็นคนสั้นสบหลบ
โอ้คนสั้นเถอะเลยไอ้เดี๋ยวมันแบบแบบคือจังมัน
ที่บ่สบลบ
คือจัง
สั้นเถอะเลย
คือจังไอ้หยังดูดอะแหมดูดมือเข้าไปแหม
อืม
ความเออมันแปลกเด้
การสัมผัสได้
แม่นโอ้มันแปลกเลยดิ
ไข่ตัวจบบ่ลุกเข้าไปในต้นไม้เนาะ
มันเป็นลักษณะแปลกๆเนาะมันเป็นล่ำ
เขียนละไปละเลขกกบกเลขต้นไม้นะ
หนึ่งเจ็ดสาม
เขียนแล้ว
คือตัวน้อยโอ้แดดก็จะมันซองเลขเนาะจะมันข่อย
ไปไปไปโฮมจักบาท
ไปถอยถอยถอยไปเจ้นุชเจ้า
ว่ามันอยู่โฮมแล้วติ
อืม
นี่ลาบันนี้คอยจะได้อยู่ทั้งหนาแล้วง่ายเด้อด้วย
ไปเขียนดีๆเขียนดีๆ
เอาหยุดหยุดบาดนี้หยุด
หยุดหยุดมันห่มแล้ว
หยุด
เออเอาเอออยู่ทางนั้นล่ะ
เอา
ขนาดเขียนไม่เขียนเลข
ข่อยบ่ฝันว่ามันดอกข่อยสิฝันข่อยก็ยาก
หอมโพด
เขียนเขียนอันนี้เขียนแต่บาทนี่
ขนาดเขียนกับว่าให้ว่างได้นี่
ดังให้พระดารา
หันมาหันมา
เอายกบาดนี้
หันมาพี่
ยกตรงๆ เอาพี่น้องแคบหน้าจอเด้อครับเด้อแบตเมื่อกับย่าเจ้าแล้วเนาะเอากดเอาพี่น้องยับมายับมา
หนึ่งห้าหกหนึ่งเก้าห้าศูนย์หนึ่งสี่เก้า
เอาหยุดหยุดหยุดซื้อหน้ากล้องหอยหยุดเลยบ่ต้องหมุน
พี่น้อง
อืม
ใจเย็น
เอาหนึ่งสองสามพี่น้องแคปหน้าจอให้ท่านเด้อครับเด้อไปหมุนไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำ
หนึ่งสี่เก้าเห็นอยู่ต้นไม้นั่นคือหนึ่งเจ็ดสามพี่น้อง เอฟ ซี กับไปใช้ดุลพินิจพิจารณาเด้อเอาไปทางไหนก็ไปบัด
หันนะพี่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 เออ
ไปเอา
นี่พี่น้อง
หยุดจึก
อ่าเห็นตัวเลขเลยเด้อพี่น้องบ้านนี้
เอาหยุดจึกอยู่นี่บ้านนี่แคปหน้าจอพี่น้องบ้านนี่
เอา เอา เอาเอาเอา
ถ้าจองวัดของเจนุชครับพี่น้อง เอฟ ซี
เอาใส่เลขฝรั่ง
แม่นมีแค่นี้
ใส่เลขฝรั่งน่ะ
แฟนฝรั่งเพิ่นฝากมา
โอ้แฟนฝรั่งฝากมาหยุดก่อนให้พี่น้องเขาแคปหน้าจอเอาแคปหน้าจอนะครับ
จ้ะ
แคปหน้าจอเลยเลขฝรั่งเลขแฟนฝรั่งนะครับ
มีเลขแฟนฝรั่ง
อืม
เป็นเลขสูตรป่ะจ้า
อันนี้เป็นเลขสูตรเพิ่น
มันส่งมาให้เนาะ
จ้า
อืม
ที่เลขสี่หางเนาะครับ
จ้า
สองตัวมีมีหนึ่งหาง
ของตัว
อุ้ยสองสี่ตัวเดียวม่วงกงเลยเจ็ดแปดเก้าโอ้เลขพี่เลขน้อง
อ่ะขอบคุณเจนุชเนาะค่ะ
ขอบคุณเจนุชเอามาทางนี้หน่อย
ค่ะ
อ่าโอเคเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเลยนะครับคำแล้วนะครับ พี่น้องจุกหมันกันครับผม ขอบคุณเจนุชครับ